โนนธาตุบ้านเอ็ง Channel ครับ เมื่อนี้ก็สิมาอัปเดต เอาไปซื้อของมาครับ ของมาเฮ็ดซูชิครับ มีหลายอย่างหลายอันครับ ไปออเดอร์มา มาเบิ่งครับนี่ตัวไหนเนี่ย อันนี้ก็เป็นข้าวญี่ปุ่นครับเนี่ย บ่แม่นข้าวมะลิบ้านเฮาเลยครับข้าวญี่ปุ่น เป็นเม็ดสันๆกลมๆครับ สำหรับปั้นข้าวซูชิ อันนี้ครับ นี่ สาหร่ายครับ สาหร่ายแผ่น สำหรับพันเขาห่อเขา นี่ถุงมือ อันนี้ก็เป็นโชยุ โชยุ นี่ มายองเนสขาว ของญี่ปุ่น อันนี้เป็นซอสเทริยากิ อันนี้ครับเป็นแมงกะพรุนครับแมงกะพรุน ไข่ม้วนครับหรือว่าไข่หวาน ปลาหมึกครับหนวดปลาหมึก สำหรับทำนาซูชิ อันนี้เป็น วาซาบิ อันนี้ชุนๆหอบชุนๆครับ กินแล้วขึ้นสมองจี๊ด วาซาบิ ก็ดี เสือไม้ไผ่ สำหรับมวนเขา กุ้งก็มีครับกุ้ง นี่สำหรับทำนากุ้งครับซูชิหน้ากุ้ง นี่ครับ นี่เป็นแซลมอน สโมกแซลมอน มามีปูอัดครับปูอัดสีส้ม นี่ก็เช็ดนาซูชิเอื้อนครับ นี่ก็เป็น ปูอัด ชนิดฝอยครับ เขาทำมาแล้วออกเป็นเส้นเป็นฝอย อันนี้มีอย่างแน่ข้างในนี่ สาหร่ายครับอันนี้สาหร่ายยำสาหร่ายเขียว ยำสาหร่ายเขียว นี่ก็เป็น หอยลายครับ หอยลายกิมจิ แซลมอนครับนี่ปลาแซลมอน แซลมอนก็มีแล้วครับ ที่ขาดบ่ได้ครับ ไข่กุ้ง ไข่กุ้งแดงส้ม
เขียว
เขียว สามสี อันนี้คือสีแดง สำหรับประดับแต่งหาซูชิครับ ครับ คือสิเบิดครับ ของที่นี่แค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ
สนใจหน้าไหนนั่นนะ
อยากกินซูชิก็ กดมาได้เลยครับทักแชทได้ครับ หรือว่าเบอร์โทรก็ได้ครับ โทรมา สั่งได้ครับ บริการส่งถึงที่ครับเป็นกันเอง ขายก้อนละ5 บาทครับ ซื้อ10แถมหนึ่งครับ อย่าลืมนะครับ งานเลี้ยงงานสังสรรค์ครับ จัดงานวันเกิดก็ได้ครับ สั่งได้ครับ หรือว่าที่ไป เฮ็ดโรงทานก็ได้ครับ มีโรงทาน เอาไปเลี้ยงเด็กเล็กเด็กน้อยครับ เด็กน้อยนี่ชอบครับ อย่าลืมครับ สั่งได้ครับ ที่บ้านโนนธาตุครับ วิชชูชิครับ โทรศัพท์ 0656248577 ครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่อุดหนุน สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ